เดินเข้ามาในตลาดขายของมือสองครับ ข้างในมันจะเป็นสนามพระเครื่องนะครับผม มีทั้งของเก่าของมือสองตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ เดี๋ยวจะเดินลงไปดูกันนะครับโอ้โหวันนี้เสื้อผ้าเยอะเลยนะครับ วันนี้ครับ ครับ เดี๋ยวพามาดูเสื้อผ้ากันครับ นี่ เยอะเยอะเลยนะครับ ลอกเบ็ดตกปลานะครับ ครับ ของเก่าของมือสองนะครับ ข้างในจะเป็นพระเครื่องนะครับ อันนี้สายเขียว ดูครับ คนเยอะนะครับวันนี้ เว้นเลบาน ครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้านะครับ <laughs> ดูครับ ยาวเลยครับ
พี่ จะเง่ามาจะเง่า
ตู้เย็นก็มีนะครับวันนี้ ดัมเบล มีกีตาร์นะวันนี้ ยาวๆไปเลยนะครับ นี่ ต้องดูให้เป็นนะครับผม นี่ครับของถนัด เทป ซีดีนะครับ พวกการ์ตูนเก่าๆก็มีนะ ยาวครับ ตู้บุหรี่ไฟฟ้าแล้วตู้บุหรี่ ไหครับ ครับอันนี้มีโต๊ะหมู่ด้วยนะวันนี้ชุดโต๊ะนี่ครับชุดโต๊ะ ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ นี่ครับชุดออกกำลังกายนะครับโต๊ะหมูชาโอ้โห เยอะ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ โอ้โห ตู้เหล็กก็มีนะวันนี้ เนี่ยจองไว้นะครับผมของไม่แพงนะครับหลักร้อย เตียงก็มีครับวันนี้ นี่ แผ่นโซลาร์เซลล์ก็มีครับวันนี้ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า พระเครื่อง นี่ครับผมได้ตะกรุดมหาปราบนะครับผมอันนี้เขาอ้อนะครับมงคลชาตรีนะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ฮะอันนี้ได้มาไม่กี่ร้อยครับเล่นกันเป็นพันนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับตามนี้